ผู้ชมดูนี่บรรยากาศ เรากินก๋วยเตี๋ยวแบบไงให้ได้ feel นะครับนี่ก็คือ ผู้ชม นี่ แล้วดูคนดิแล้วผมไปได้กินกี่โมง คงอาจจะไม่ได้กินนะวันนี้นะเพราะเมื่อกี้นี้เอ่อถามพี่แล้วพี่รอเป็นชั่วโมงนะพี่ นี่แล้วเดี๋ยวดูดินั่งกินอาหาร feel ๆนี้นะแล้วก็มีปลานะครับโอ้โหไปดูบรรยากาศ ขออนุญาตไปถ่ายป้าหน่อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับ นี่นี่เป็นไงครับบรรยากาศอย่างนี้ คนแน่นเลย อันนี้แน่นนี้มากี่วันแล้วครับ
แน่นวันนี้อะไรนะ
เพิ่งวันนี้วันนี้ใช่ไหมอ๋อนะช่องจงช่องเจ็ดก็มานะวันนี้นะผู้ชม ก็เขาเรียกว่าตอนนี้ก็กระแสในโซเชียลนะครับ TikTok ด้วยก็โอ้โห ผู้ชม เพราะตรงตรงแม่น้ำเปียกไหมไอ้ตรงตรงแม่ค้าเปียกไหม
อันนี้มีโต๊ะค่ะ
อ๋อ อ๋อมีโต๊ะ นี้ก็จะขายหมดขาไม่เปื่อยไหมเหรอครับ ป้าจิตนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูไก่นะครับ กินนะผู้ชม
เส้นเล็กค่ะ อันนี้เส้นเล็กลูก
นี่ชามอะไรอะครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบบาท
จ้ะอาบี